สวัสดีค่ะนักเรียน ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ตื่นเต้นกันไหมคะ วันนี้เหล่าซือจะมาทบทวนคำศัพท์คำพูดที่ใช้ในห้องเรียนกันนะคะ ก่อนอื่นหัวหน้าห้องจะบอกว่ายังไงนะคะ เด็กๆจำได้ไหมหนึ่งเลย预备预备预备แปลว่าเตรียมพร้อม จากนั้น起立起立起立แปลว่าลุกขึ้น 敬礼敬礼敬礼ก็แปลว่าทำความเคารพ หัวหน้าห้องจะต้องพูดติดกัน3คำศัพท์นี้นะคะก็คือ预备起立敬礼จากนั้นทุกคนจะพูดว่าไงลูก老师你好老师你好ก็คือ สวัสดีครับคุณครู แล้ว老师ก็จะพูดว่า同学们好同学们好สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน ไปฝึกพูดกันมานะครับ